สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลุ่ม 7 จะมาสอนเรื่องรูรับแสงครับผมครับตัวตั้งครับและ
ดึบๆครับผม
เราจะไปดูกันเลยนะครับ
ครับ
รูรับแสงนะครับ
คืออะไรครับ
ภาษาอังกฤษเรียก Aperture นะครับ
โอ้
เป็นตัวที่ทำให้เกิดชัดลึกและชัดตื้นครับ ชัดลึกก็คืออะไรรู้ไหมฮะ
ไม่รู้ครับคืออะไรครับคุณตัวตั้ง
ชัดลึกนะครับก็คือการชัดทั้งภาพครับคือมีภาพเนี่ยฮะไม่มีเบลอเลยครับส่วนชัดตื้นนะครับก็คือ เวลาเราถ่ายคน เราโฟกัสไปที่คนนะฮะเราอยากให้ข้างหลังเบลอ อย่างนั้นนะฮะเลือกชัดตื้นเราจะมาดูการทำให้ชัดตื้นกันนะฮะ เอาละฮะ กล้องนะฮะ ก่อนอื่นเลยเราจะปรับไปโหมด AV ครับ
ครับผมแล้วก็ยังไงต่อครับ
นี่นะฮะค่า F ครับคือ Aperture ก็คือรูรับแสงนะครับ ยิ่งค่าน้อยเท่ากับรูรับแสงเปิดกว้างมากนะครับ มาดู นี่นะครับ 1.8 ครับ 1.8 บอกเลนส์ไหมฮะเลนส์คือ
นี่คือเลนส์50 มิลนะครับผมค่า f ที่ต่ำที่สุดที่เลนส์ตัวนี้ทำได้ก็คือ 1.8 นะครับ
ครับกว้างมากฮะเราจะมาทำให้ภาพชัดตื้นก่อนนะครับคือข้างหลังเบลอครับ
ครับนายแบบพร้อมไหมครับ นายแบบพร้อมแล้วนะครับโอเค
มา นี่เปิด live view ครับเราจะโฟกัส แน่ กดถ่ายครับ ครับดูพื้นหลังนะฮะ พื้นหลังเบลอเลยครับผม เราจะมาทำให้ เป็นชัดตื้นกันนะฮะ เฮ้ยชัดลึก
ชัดลึกสิครับ มุกนะครับมุก
แม่ นะฮะ ลองเอาสัก4ก่อน สัก4ก่อนนะครับ เตรียมตัวครับ แชะ ครับมา ดูต่อไปกันดีกว่า ไปที่8ครับ8มา ต่อกันครับต่อ
สัก 22 เลยนะครับ
กว้างสุดไปเลยครับ22 22
สำหรับ 50 มิลก็กว้างสุดก็จะอยู่ที่ f ที่ 22 นะครับผม
มา แชะ โอเคครับดูพื้นหลังนะฮะ ดูพื้นหลังนะครับไม่เบลอเลยฮะ โอเคครับ วันนี้นะครับก็ขอจบ การสอนถ่ายด้วยรูรับแสงนะครับ เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ